สวัสดีค่ะ วันนี้สน.สาวิตรีจุ้ยทองนะคะ จะมาแลกเปลี่ยนกันในหัวข้อศึกษานิเทศค่ะ ศึกษานิเทศคือใคร ศึกษานิเทศเป็นดั่งครูของครู ศึกษานิเทศค่ะ ก็จะเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่กับคุณครูด้วยค่ะ ศึกษานิเทศค่ะ เราเองเป็นดั่งนักวิชาการภายใต้วิชาชีพชั้นสูงของเรานะคะ และศึกษานิเทศเราก็ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะของเราเช่นกันค่ะ มีทั้งหมดอยู่ สาม ด้าน สิบห้า ตัวชี้วัด ในด้านแรกค่ะ เรามีหน้าที่ในการนิเทศการศึกษา เพราะฉะนั้นค่ะ หัวใจของศึกษานิเทศ คือจะช่วยเหลือคุณครู ช่วยเหลือสถานศึกษาในด้านวิชาการ โดยให้คำแนะนำปรึกษา นั่นคือความหมายของคำว่านิเทศค่ะ ด้านที่สองค่ะ เราเองก็จะมีหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาค่ะอ่าและสุดท้ายค่ะ เราเองก็ย่อมจะต้องพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ตามกรอบมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะของศึกษานิเทศทำให้เราเป็นดั่งนักวิชาการภายใต้วิชาชีพ ซึ่งเป็นผู้นิเทศ ค้นคว้าและวิจัยค่ะ เราใช้กระบวนการวิจัยมาออกแบบงานในหน้างานนิเทศนั่นเองค่ะ เพราะเราเองมุ่งหวังให้ผลลัพธ์การนิเทศมีประสิทธิภาพ ดังนั้นค่ะ เราจึงประยุกต์ใช้วิจัยเพื่อมาเป็นฐานในการพัฒนางานนิเทศอย่างเป็นระบบนั่นเอง